เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาในเกม Dead Room มันจะเป็นความสามารถมันไปทางไหนที่ไปเลยครับ โอ้โฆษณาแป๊บครับ มาแล้วครับ มี cutscene โอ้ ลูกของเรา หันหน้าจอเร็วมากขอปรับอะไรหน่อยครับ โอ้ my god มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อกี้เรายังอยู่ในห้อง เด็กบ้าผมก็ ฮะ ฮะ แค่เนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย มันวน มันวน เยี่ยมเลย เอาโฆษณาอีกแล้ว เอาละครับ ก็เมื่อกี้ได้เด้งออกจากเกมไปนะครับ ก็ผมจะให้มาดูตอนที่เรา นั้นได้ เป็นอะไร นี่ครับ ผมไม่ชอบตรงต่อไปเลย เดี๋ยว ใช่ เอาละ เยี่ยม เนี่ย มันก็ขึ้นอย่างเงี้ยครับ เสียว เอาโฆษณา กลับมาอีก ไป ผมได้เขาแน่ๆว่า มันไม่ค่อยน่ากลัว แล้วผมจะเล่นจริงนะ แต่เจอห้องแบบนี้ไม่ได้ มันกว้างแล้ววังเวง มันจะเดินดังเกิน เฮ้ย อะไร น้ำ เพื่อเฮ้ยเดี๋ยวนะ เราเก็บถ่านมาด้วย ในเมื่อเราไม่มีไฟฉาย โอ้โห ตอนที่ผมเดินไปนี้เห็นไหม ผมน่าจะไม่ค่อยสนใจ มองไม่เห็นนะ มันจะมี jump scare ถามว่าทำไมผมไม่เดินไป ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวกลับมาสู่ทางตรง ก็ไม่เจออะไรนะ พระเจ้าช่วยผมด้วย ตรงฉากนี้มันคุ้นๆนะ มันคุ้นๆฉากนะ ขอให้ไม่เจอก็พอ โอ้โห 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 ผมจะเดินตรงไป ตอนนี้ผมได้เจออะไรก็ไม่รู้ อ้าว รอสักครู่ เอ้ย โอเค ตอนแรกคิดว่ากลับมา ไม่น่าใช่แล้ว ไปทางไหนดี กลัวทางสว่างมันเป็นทางที่ไม่ดี นึกว่าจะหาไม่พบไป นี่มันอะไร ลูกโป่ง นี่มันสนามเด็กเล่นอะไรเนี่ย ใครเห็นก็วิ่งละ แต่ผมเห็นอะไรไม่รู้ทางนั้นอะ ไม่ไว้ใจเท่าไหร่ ในสถานการณ์แบบนี้เราควรเดินแบบนี้ไว้ครับ รู้สึกว่าตัวละครของผมวิ่งไวขึ้น ไม่ใช่สิ เดินไวขึ้น ต้องคิดไว้ โอเค ขอเวลาหน่อยครับ ทนดูให้จบแล้วกันครับ ไลค์ด้วยครับ อะไรอ่ะ อุ้ย เสียวเสียว ยังปลอดภัย โอ้ย ยังไม่เห็นตัวอะไรเลย แต่ไม่อยากเห็นด้วย เสียว แบบตัวละครเดินเร็ว ผมว่า เอาละครับทุกคนทั้งหลาย ผมว่ามีบางสิ่งบางอย่างบอกผมว่าผมควรหยุดแค่นั้น ไม่งั้นผมจะเสียเวลาไปนาน ก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ